สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่ สวนบอนสีของบ้านไม้ในหัวนะคะ ที่ชลบุรีนะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ มาพามาดูบอนสีสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาดูกันค่ะ มาเที่ยวชมบอนสีกันนะคะ นี่เลยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ดู อันนี้องคุลิมานนะคะ คุณผู้ชมดู สวยสมชื่อเลย ใครอยากดูบอนสีก็เข้าไปดูในเพจบ้านไม้ในหัวอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็เป็นครั้งที่3แล้วของการมาชมบอนสีของบ้านไม้ในหัวเรานะคะ คุณผู้ชม นี่ดูดิ อันนี้อะไรอ่ะ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้เป็นมนต์สวรรค์ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยน่าจะใช่ อันนี้เป็นม่วงมงคลนะคะ คุณผู้ชม ม่วงมงคลดูดิ เวลาเขาโตมาเขาจะสวยอย่างนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ ดูแต่ละต้นสวยๆทั้งนั้นเลย อันนู้นอะไรนะพ่อ ที่ของเราก็มีนะชื่ออะไรนะ
เป็นบอนกาบมัน
บอนกาบของเรามันมีอยู่ต้นหนึ่งอะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ ต้นอันนี้ อะไรนะ นึกชื่อไม่ออก อะไรนะ นึกชื่อไม่ออก
เอาตัวที่
นี่มาดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ คุณผู้ชม โอ้ยชื่อมันอยู่ไกลหาชื่อไม่เจออะไรนะพ่อนะ
อินทรารังสรรค์
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่ พอโตแล้วมันจะกัดสีแบบนี้แหละ
นี่ อ๋อ อันนี้เขาชื่อว่าอินทรารังสรรค์นะคะ คุณผู้ชมดูดิ เวลากัดสีมาเขาจะสวยประมาณนี้เลยดู สวยมาก แล้วก็ฟอร์มเขาใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมดูดิ อันเนี้ย ใช่หยกจักรพรรดิไหม ที่น้องบ่าวเขาบอกเมื่อกี้เนาะ
ใช่ใช่
อันนี้เขาชื่อว่าหยกจักรพรรดินะคะ คุณผู้ชมขาดู สวยมาก บอนของเขาคุณผู้ชมขา แล้วใบใหญ่มากนี่มาดูต้นนี้ อันนี้ชื่ออะไรอะพ่อ
เนี่ยต้นนี้เศรษฐีสุพรรณ
เหรอ อันนี้เขามีดอกแล้วนะคะ คุณผู้ชมขาดูดิ อันนี้ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชม สวยมากดูดิ แต่ละต้นมีแต่สวยๆ นี่มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ดูดิ มันใบมันเป็นเหมือนถ้วยเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องขออภัยด้วยเด้อ เจ้าของสวนเขาไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ถามชื่อ นะ ดูดิ สวยมาก คุณผู้ชมดูแต่ละต้นดูดิ สวยมาก พ่ออันนี้ก็มันเหมือนเป็นไอ้นี่เลยนะ อะไรนะ อินทรารังสรรค์เหรอพ่อ เนี่ย ใช่ไหม
ไม่ใช่
หรอ ทำไมมันสวยจังอะดูดิ
อันนี้มันเป็น ด่างแล้ว
เหรอ มันชื่อว่าอะไรเนี่ย สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูดิ อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะ คุณผู้ชม
อันนี้มีลูกนะ
นี่ อันนี้มีลูกขายนะคะ นี่เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณสวยมากอันนี้เขาเรียกอะไรนะพ่อ
ไม่รู้นะตัวนี้
อันนี้ไม่มีชื่อเขานะคะคุณผู้ชมอันนี้ชื่อว่าอะไรนะพ่อ ดูแต่ละอันสวยมากแต่หนูไม่รู้จักชื่อเขานะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วฟอร์มเขาใหญ่มากดู อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะคุณผู้ชมค่ะเศรษฐีพันล้านด่างคุณผู้ชมดูใบเขาใหญ่มาก เนาะ มีแต่สวยๆค่ะคุณผู้ชม อันนี้ยิ่งสวยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่าลูกเจ้าวังนะคะคุณผู้ชมดูดิ ใบของเขาสวยมากดูสีสันของเขา ลูกเจ้าวังนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ อัปสรสวรรค์นะคะคุณผู้ชมเนี่ย อัปสรสวรรค์มีอยู่สองต้นสวยมากดูดิสวยงามตามธรรมชาติเลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเนตรนางนะคะคุณผู้ชมเนี่ย น่าจะใช่นะเพราะว่าก้านกระดูกเขาสีเขาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นเนตรนางนะคะคุณผู้ชมดูสวยมากแล้วฟอร์มเขาใหญ่มากคุณผู้ชมค่ะดูมีแต่สวยๆเนาะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้เขาไม่มีชื่อบอกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม นี่เจ้าเขาไม่อยู่นะคะ หนู นี่สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูแต่ละต้นมีแต่สวยๆอันนี้ไม่มีชื่อเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ พามาให้ดูก่อนนะเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาบอกชื่อ <laughs> ดูดิสวยมาก อันนี้เขาเรียกว่าชมพูทวีปนะคะคุณผู้ชมค่ะดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะของขวัญค่ะคุณผู้ชมค่ะเนี่ยเขาชื่อว่าของขวัญสวยเนาะสีชมพูแดงแจ๋เลยดูดิ ยิ่งอันนี้ก็ยิ่งสวยมากคุณผู้ชมดู สวยจริงๆเลย สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมนี่อันนี้พามาดูเพชรมณฑลค่ะคุณผู้ชม อันนี้ดูดิเวลาเขานี่แหละเวลาที่บอกว่าเพชรมณฑลลูกเขานี่แหละเขาจะใช้เมล็ดนี่แหละเป็นตัวเพาะนะคะคุณผู้ชมอันนี้หนูมีลูกเขาจำหน่ายนะคะเพชรมณฑลเนี่ยหนูมีลูกเขาจำหน่ายนะเนี่ยสวยๆเลยดูดิ เพชรมณฑล สวยมากเนี่ยดูดิเป็นฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะนี่อันนี้ยิ่งงามเลยดูดิแต่ละอันโอ้ยมีแต่สวยๆดู สวยมากค่ะบอนฟาร์มนี้ สวยไม่มีที่ติเลยดูดิ ดูทั้งวันก็ไม่เบื่อเลยนะคะคุณผู้ชมคะดู สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม อันนี้นะเมืองนนท์นะคะคุณผู้ชมกระถางนี้กระถางเดียว 20,000 นะคะ
ใบละหมื่น
ใบละหมื่นค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็อีกหนึ่งหลอดนะคะคุณผู้ชมดู นี่สวยมาก
มาเป็นหลอดอยู่นี่นะ
ต้นละ 20,000ค่ะคุณผู้ชมดู
ครับ ในนี้ก็อยู่ประมาณ8,000
อันนี้อยู่ประมาณ 8,000 ชื่ออะไรนะอันนี้
ปักษา
ปักษาค่ะคุณผู้ชมดูลวดลายเขาก่อน สวยมากคุณผู้ชมดู
เป็นหนอไอ้นี้เทพสายรุ้ง
อันนี้บอนกาบเหรอ
ใช่ครับกาบ
ใช่ไหม อันนี้บอนกาบนะคะคุณผู้ชมนี่อยู่ที่ 8,000 ค่ะคุณผู้ชม
นี่เทพสายรุ้งก็อยู่ประมาณ5,000
อันนี้เทพสายลุงอยู่ที่ 5,000 ค่ะคุณผู้ชมดู สวยมากสวยจริงๆคุณผู้ชมคะดูดิ
เทพสายรุ้ง
โอ้ยดู
ใส่ลุงจริงๆนะ
คุณผู้ชมคะอะไรจะ แพงเบอร์นั้นเห็นแล้วแบบ <laughs> สวย
เดี๋ยวยังมีปีศาจแดงอีก
ก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของบ้านไม้ในหัวแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ